นายสิบนักเรียนแถวตรง ตรงหน้าบัญญัติ ยกอกอึ๊บ กับผมนายสิบนักเรียนปิยพงศ์ศรีเล็ก ซี บี แอล เอ็น รุ่นที่สองชุดปฏิบัติการที่สองจะมานำเสนอเรื่อง การหาขอบเขตพื้นที่เปื้อนพิษโดยใช้เครื่องตรวจสารเคมีแสดงผลทันทีและการตรวจหยดเหลวต้องสงสัยโดยใช้กระดาษตรวจสารเคมีแบบ เอ บี ซี เอ็ม แปด ครับ ต่อไป เป็นการหาพื้นที่เปื้อนพิษโดยใช้เครื่องตรวจสารเคมีแสดงผลทันทีหรือ CAM โดยขั้นตอนที่หนึ่ง ถือเครื่องห่างจากพื้นประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ขั้นตอนที่สองเดินตรงไปข้างหน้า เมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือนหรือไฟแจ้งเตือนให้ทำการหยุด จากนั้นทำกึ่งขวาหัน แล้วทำการถอยหลังไปเรื่อยๆจนกว่าสัญญาณจะหยุดแจ้งเตือนแล้วทำการหยุด จากนั้นก็บัดดี้ทำการ mark จุด ส่วนคนประสานทำการกึ่งซ้ายหันเสร็จแล้วเดินตรงไปข้างหน้า เมื่อได้ยินเสียงแจ้งเตือนให้ทำการหยุด ทำกึ่งขวาหัน แล้วถอยไปในลักษณะเหมือนเดิมจนกว่าเสียงสัญญาณแจ้งเตือนจะหยุดเสร็จแล้วทำการหยุด mark จุดทำกึ่งซ้ายหัน เสร็จแล้วเดินตรงไปหน้าอีกหนึ่งครั้ง ไปเรื่อยๆทำซ้ำๆ ทำการหยุด กึ่งซ้ายกึ่งขวาหัน เสร็จแล้วถอยจนกว่าสัญญาณแจ้งเตือนจะหยุด เมื่อสัญญาณแจ้งเตือนหยุด ทำการ mark จุด ทำกึ่งซ้ายหัน เดินตรงไปข้างหน้า ได้ยินเสียงแจ้งเตือนทำการหยุด เสร็จแล้วกึ่งขวาหัน ทำการถอยจนกว่าสัญญาณแจ้งเตือนจะหยุด ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนถึงเขตพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ ขั้นตอนสุดท้าย คือการกั้นแนวเขตพื้นที่พื้นพิษ
กระดาษตรวจสารเคมีแบบ เอ บี ซี เอ็ม แปด เป็นกระดาษตรวจสารเคมีที่สามารถบอกประเภทของสารเคมีได้สามประเภท คือ หนึ่ง สารประสาท จี สอง สารประสาท วี สาม สารพุพอง เอช สามารถแสดงผลเป็นสีต่างๆ ทั้งสามสี คือ หนึ่ง สีเหลืองจะแสดงผลของสารประสาท จี สอง สีเขียวจะแสดงผลของสารประสาท วี สาม สีแดง จะแสดงผลของสารพุพอง H กระดาษตรวจสารเคมีแบบ เอ บี ซี เอ็ม แปด ใช้ตรวจสารหยดเหลวต้องสงสัยในพื้นที่ นำกระดาษตรวจสารเคมีแบบ เอ บี ซี เอ็ม แปด ติดไว้กับปลายไม้เพื่อทำการตรวจหาสารในบริเวณ และทำการหาพื้นที่เปื้อนพิษในบริเวณนั้น ชุดปฏิบัติการที่สอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ